สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก Dr.Tulaya Community นะคะ วันนี้มีคำถามจากทางบ้านที่อยากจะมาแชร์ให้ทุกท่านฟังนะคะคำถามจากทางบ้านเนี่ยค่ะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ คนไข้ถามมาว่าหลังจากที่ทำเลสิกเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นแล้วอยากจะไปฉีดโบท็อกซ์เมื่อไหร่ทำได้นะคะ แต่คำถามเนี่ยค่ะ กับอีกคำถามหนึ่งเนี่ยจะมีแนวทางคำตอบเหมือนกัน เพราะคำถามอีกคำถามหนึ่งคือถามว่า คนไข้ทำเลสิกแล้วจะทำตาสองชั้นได้เมื่อไหร่ควรทำอะไรก่อนนะคะคำถามสองคำนี้มีคำตอบไปในแนวทางเดียวกันนะคะ ในแนวทางนั้นก็คือว่า เรารู้ว่าหลังทำเลสิกหรือรักษาสายตาเนี่ยค่ะเราจะมีอาการตาแห้งนะคะ ไม่ว่าจะด้วยวิธีเลสิกหรือ ReLEx SMILE ก็ดีเนี่ยภาวะตาแห้งอ่ะจะเกิดขึ้นได้ 3-6 เดือนนะคะ ดังนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม จะรักษาสายตาจะฉีดโบท็อกซ์ จะทำตาสองชั้นเนี่ยเราต้องไม่ให้เกิดการแห้ง double หรือแห้งเพิ่ม เราต้องรอให้ภาวะแห้งนั้นดีขึ้นซะก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยว่าถ้าเราจะฉีดโบท็อกซ์ตำแหน่งแถวๆนี้บางทีขอรอสักประมาณ 1 เดือนนะคะ ส่วนการที่จะทำตาสองชั้นเนี่ยอาจจะรอ 1-3 เดือนขึ้นกับภาวะตาแห้งของเรา หรือเลือกที่จะทำอย่างใดอย่างหนึ่งก่อน อันนี้ให้คุยกับคุณหมอได้นะคะ ส่วนคำถามอีกกลุ่มหนึ่งที่คนไข้ถามมาเยอะคือ คนที่เป็นต้อเนื้อค่ะ สามารถรักษาสายตาได้ไหม ต้อเนื้อเนี่ยเป็นลักษณะของรูปร่างของเนื้อแดงๆนะคะ ที่อาจจะอยู่บริเวณหัวตาหรือหางตา ซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่เกิดจากความเสื่อมของเยื่อบุตา โดยทั่วไปถ้ามีขนาดเล็กมากเนี่ยใช้ยาหยอดตาก็หาย แต่ถ้าขนาดใหญ่มากขึ้นบางครั้งก็ต้องลอกนะคะ แล้วขนาดที่ใหญ่มากนั้นเนี่ยมีผลต่อค่าสายตาด้วยค่ะ เพราะว่าแรงดึงของเนื้อเนี่ยจะทำให้มีลักษณะของสายตาเอียงได้ อันนี้จะมีผลต่อคนที่รักษาสายตา เพราะว่าถ้าจะรักษาสายตาบางครั้งนะคะ ต้องคุยกันว่าจะผ่าต้อเนื้อไหมในภายหลัง เพราะสมมุติว่าถ้ามีการผ่าต้อเนื้อนะคะ สายตาเอียงที่เกิดจากต้อเนื้อดึงนั้นก็จะหายไป ค่าสายตาก็จะเปลี่ยนไป ต้องคุยกับคุณหมอที่จะทำนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างมีความละเอียดอ่อนหมดเลย ในคนที่สนใจที่จะทำสิ่งดังกล่าว อย่าลืมคุยกับคุณหมอก่อน เล่าให้คุณหมอฟังให้ละเอียดนะคะ เรื่องราวของการรักษาสายตามีความละเอียดแยบยลในคนที่เป็นโรคอะไรต่างๆ หลายๆ มากมาย เพราะฉะนั้นถ้ามีแผนที่จะทำอะไรต้องเล่าให้คุณหมอฟังเสมอนะคะ ในตอนหน้ามาฟังเรื่องราวดีๆ คำถามสนุกๆ เกี่ยวกับการรักษาสายตากับ Dr.Tulaya Community ค่ะ วันนี้มาเที่ยว street art ถนนเจริญกรุงนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ